สิ่งที่ทุกบ้านควรทำปีละสองครั้งก็คือการบริจาคสิ่งของนั่นเองค่ะทุกคนทุกหมู่บ้านน่าจะมีคนใจดีมาคอยรับบริจาคอยู่นะคะบ้านแม่จ๋าก็เช่นกันแม่จ๋าก็เลยได้ฤกษ์สังคายนาสิ่งของในบ้านอีกแล้ว
แทบ หมู่ กัน รู้สึก
เหมือนรอเวลานี้มานานก็เลยค้นมันทุกมุมเลยจ้ะนี่ยังกล่องเก่าๆก็ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมงงมากของข้างในก็เอาไปใช้หมดละแม่จ๋าคัดดูว่าใบรับประกันยังอยู่ในกล่องนี้ก็เลยหยิบออกมาก่อนและจากกล่องใหญ่เป้งก็เหลือของเล็กจิ๋วกินพื้นที่น้อยลงมากกล่องนี้เก็บไว้ทำไมเอ่ยตัวสายข้างในอยู่ไหนแล้วไม่รู้ส่วนกล่องแดงยังดูดีไม่มีโลโก้ไม่มีตัวอักษรเก็บไว้ใส่ของขวัญได้นะเนี่ยบ้านนี้ปลูกต้นไม้กี่โมงถามจริงทั้งปุ๋ยทั้งดินไม่ได้ใช้เลยสายฉีดเก่ามันรั่วไม่กลับไปใช้อยู่แล้วรองเท้าเทวาใส่ดีไม่ขายต่อแน่นอนกล่องไม่เก็บส่วนเสื้อผ้าแม่จ๋ามีคัดแยกไว้อยู่ละรอเขามารับบริจาคนี่แหละปากกามีอยู่สามด้ามที่ไม่ชอบใช้แล้วก็เลยรอเขามารับบริจาคเหมือนกันพวก
มาก จ้ะ ของ ละ และ กล่อง ส่วน แล้ว ทั้ง สาย รองเท้า ละ ปัก พวก
skincare cosmetic หรือของใช้ในห้องน้ำที่เราไม่ชอบแล้วไม่ได้ใช้แล้วก็ไม่ได้แปลว่าคนอื่นจะไม่ชอบเหมือนเราเพราะฉะนั้นก็สามารถเอาไปบริจาคได้อย่างลิปสติกเขาก็อาจจะตัดส่วนปลายออกก่อนใช้บอกนะแม่จ๋ามีอันใหม่ที่ชอบมากกว่าแล้วอันเก่าเลยตกกระป๋องขอบริจาคนะคะซึ่งเป็นเรื่องราวเดียวกันกับเครื่องปั่นเลยค่ะได้ใหม่ลืมเก่าและสำหรับอุปกรณ์ไอทีที่เราไม่ได้ใช้แล้วก็อาจจะกลายไปเป็นของเล่นใหม่สนุกๆของคนอื่นๆได้นะคะสายชาร์จพวกนี้แม่จ๋าจำไม่ได้แล้วด้วยซ้ำว่ามันมากับอุปกรณ์อะไรบางทีหัวมันก็ชอบซ้ำๆกันก็เก็บไว้แค่
ได้ กระบอก ขา สาย ใบ
สองสาม อันพอเผื่อบางทีชาร์จพร้อมกันสายห้อยโทรศัพท์นี้ไม่ได้ใช้มาเกินปีละดิฉันให้คนอื่นดีกว่าสุดท้ายรองเท้าคุณสามีอันนี้นางอนุมัติแล้วนะคะและนางก็มาช่วยขนไปที่ลานรับบริจาคคนรับตื้นตันเราก็ปลื้มใจ
เผื่อบาง อุ้ย กว่า คน